สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Exile นะครับ วันนี้ช่องของเรามีสมัครสมาชิกเข้ามาแล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากจะสนับสนุนช่องเนี่ย ก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้ผ่านทางลิงก์ด้านล่าง หรือกดตรงสมัครสมาชิกด้านหลัง Subscribe นะครับสำหรับสิทธิพิเศษเนี่ยสมาชิกจะได้ดูวิดีโอที่ผมทำไว้ก่อนใครนะ และยังสามารถจอยเกมได้ระหว่างไลฟ์ด้วยครับ ถ้าเกมนั้นมันจอยได้นะ ถ้าไม่ใช่เกม single player นะครับ ก็จอยได้นะครับ แต่ก็มีจำนวนจำกัดนะครับจำนวนที่จำกัด และสิทธิพิเศษอื่นๆ อีกมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น add Steam หรือว่าแชทส่วนตัวใน Steam นะครับ โอเค ตอนนี้เป็นห้องนวดเรียบร้อยครับ เราจะได้โบนัสในการนวดอีก แล้วก็เดี๋ยวเราจัดการ carbon skimmer ให้ไวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เราก็เร่งเร่งทำชุด Atmo ครับ พร้อมกับเลี้ยงตัวพวกนี้ โอเค เราได้ Tekko Egg มาแล้ว เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราจะมาทำการฟักไข่เลย เพราะว่าเรารีบชีวิตเราอยู่แขวนอยู่บนเส้นด้ายตอนนี้ เรารีบมาก ติด timer sensor เข้าไปแล้วก็ สี่ร้อยแปดสิบ โอเคได้อยู่ ปั๊มของเรามันยังทำงานได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะ ถ้าถ้าสังเกตปั๊มของเราคือแบบยังยังไม่ได้ทำงานแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ปั๊มสิโรงไฟฟ้าของเราเนี่ย ยังไม่ได้ทำงานตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราก็น่าจะยังน่าจะยังสร้างเพิ่มได้อีก โอเคเราได้ carbon skimmer แล้วก็ทำชุด Atmo จากนั้นเดี๋ยวนะ ตัวนี้มัน โอ้โห เราต้องใช้กี่ตัวเพื่อเพื่อจัดการคาร์บอนไดออกไซด์นี่ ที ที ยู บวก หนึ่งพัน น้ำ หนึ่งพัน คาร์บอน สามร้อย กรัมต่อวินาที คาร์บอน สามร้อย กรัม ไฟฟ้าเท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ เอาสักสี่เครื่อง สาม สองเครื่องก่อน เอาแล้วเราไม่มีเครื่อง เครื่องกรองน้ำอ่ะทำเครื่องกรองน้ำก่อน ติด automation ด้วย auto sweeper เข้าไปอีกหนึ่งตัว เติมทรายอัตโนมัติครับ เติมถ่านอัตโนมัติทำไมถ่านชาร์จของเรามันยังไม่พออีกอ่ะ มันควรจะพอดิเรามีตั้งยี่สิบเครื่อง เพิ่มอีกหนึ่งชุดแล้วกันน้ำมันเราใกล้จะหมดนะเนี่ย โอเคครับ เราติดปั๊มเข้าไปตรงนี้หนึ่งตัวด้วยเพื่อสูบน้ำเข้าระบบ ทุกอย่างดูเร่งรีบสุดๆ มา อ่า ตรงนี้มีปัญหา ติด automation เข้าไปครับ เพื่อเติมถ่านแบบ auto เครื่องมันจะได้ไม่ว่างนานนะ โอเค ตอนนี้ทุกห้องเป็นห้องนี่หมดละ น่าจะได้ ห้าสิบ หกร้อย Copy Paste ตรงนี้ โอเคครับ ฟักไข่อย่างอย่างด่วน จากนั้นเราลืมใส่ automation ตรงนี้ ใส่เลย เราเราใส่เลยครับ เรารีบด้วย <laughs> เราใส่แบบรีบๆเลย โอเค ตรงนี้ ตรงนี้ อันนี้จิ้มเข้านี่ อันนี้ลงมานี่ อุ้ย อันนี้ อันนี้อาจจะต้อง อาจจะต้องทำอันนั้นก่อน เพราะว่าเดี๋ยวพอประตูปิดมันจะล็อก อ่า เราอาจจะต้องสร้างอันนี้ให้เสร็จก่อน จากนั้นก็ใส่เซนเซอร์ด้านในตรงนี้ เซนเซอร์หนึ่งตัว จิ้มเข้ามานี่ แล้วก็จิ้มเข้ามานี่ ตัดตรงนี้ ติดตั้งอัปเกรดเข้าไป แล้วก็เดี๋ยวประตูล็อกเนี่ยเดี๋ยวค่อยทำอีกฝั่งหนึ่ง อ่ะ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ อันนี้ชนประตู โอเค หน้าตาประมาณนี้ ตัวนี้ก็คือวงจรหลักของเรา เดี๋ยวเราค่อยต่อปิดประตูตรงนี้ ทีหลังเราเอาวงจรตรงนี้ให้เสร็จก่อน เราจะหาน้ำจากไหน มีบ่อน้ำไหม มีบ่อน้ำไหมแถวนี้ เหมือนจะไม่นะ เรามีบ่อน้ำไหม บ่อน้ำ บ่อน้ำ บ่อน้ำไม่มี มีแต่ภูเขาไฟ โอเค เดี๋ยวเราทำโรงไฟฟ้าจากไอน้ำกัน ภูเขาไฟเนี่ยต้องเข้าละ แต่ว่าตอนนี้ชุดอัตโมก็ ก็ต้องเข้าเหมือนกัน ชุดอัตโมเนี่ยของหุ่นยนต์เนี่ยค่อนข้างพิเศษ เพราะว่าเรามี Reed Fiber หก อัน เราสามารถสร้างชุดทีเดียวเราใช้ได้ทั้งเกมเลย โดยที่ไม่ต้องถอดชุด เราไม่จำเป็นจะต้องทำที่ถอดชุด เพราะว่าตัว Duplicant เนี่ยสามารถที่จะ เรียกว่าไงอะ ตัว Duplicant ของเราเนี่ยสามารถที่จะใช้งาน อันนี้ได้เลยโดยที่แบบไม่ต้อง ไม่ต้องเติมออกซิเจนผ่านเครื่อง ก็คือสูบออกซิเจนผ่านถังได้เลย ด้วยตัวของเขาเอง เอ๊ะ คนชาร์จไฟเราไปไหนอะ ทรายทรายทราย โอเคครับ สครับไปก่อนไม่รู้ไหวไหม แต่ว่าเอาไปก่อน โอเค หุ่นยนต์ จัดมา สูตรเทรนเนอร์ ทำไมไม่ได้พวกแกะพวกอะไรพวกนี้เลย โอเค เรามีบ่อน้ำอยู่ตรงนี้หนึ่งบ่อ เราน่าจะกรองแล้วก็ เอาน้ำไปไปดันน้ำมันได้ เพื่อผลิตไฟฟ้าได้อีกต่อหนึ่ง ตอนนี้คือชีวิตของเราขึ้นอยู่กับน้ำมันตรงนี้เลย ถ้าเราสูบน้ำมันหมดเมื่อไหร่ game over เมื่อนั้น ผมพูดเลยนะ น้ำมันหมดเท่ากับ game over โอเค แต่ทรายเรามีค่อนข้างเยอะเนาะ โอเค แต่นั้นเราจะทำการวิจัยเกี่ยวกับ ชุดอัตโม <laughs> ชุดอัตโมเสร็จแล้วต่อด้วยรังสีครับ ผมต้องการชุดอัตโมเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะ สร้างประตูตรงเนี้ยเพื่อล็อก ให้มีแค่บาง duplicant ที่สามารถเข้าโซนพวกนี้ได้ เอาให้คนที่มีชุดก่อน โดยที่เราจะไม่ถอดชุดเลย นั้นสิ่งที่เขาต้องการก็น่าจะเป็นชิป สำหรับ ใส่ชุดด้วย สูตร training ตัวนี้ สำคัญ โอเคใส่เกียร์ไปก่อน up skill ให้เขาไปก่อนตอนนี้พื้นฐาน อืม อุณหภูมิเริ่มสูงตอนนี้ว่าเดี๋ยวเราต้องทำท่อแก๊สเข้ามา ด้วยนะเนี่ย elec หนึ่ง เรา up skill ได้ไหมเดี๋ยวดูกัน ผมจะ up skill ให้อิเล็กทรอนิกส์คนที่หนึ่ง โอเคได้ up อันไหนก็ได้เท่ากันหมดเลย จากนั้นใส่สูตร wearing ให้เขาไป ใส่ให้มั่วให้หมดเลยครับ ตรงนี้อะไรที่แบบ นี่อย่างคนนี้ยังไม่มี strength เนี่ย ก็ใส่ไปเลย อืมตัวนี้ construction ใส่ไปเลย ตอนนี้เริ่มมีปัญหาเรื่องของไฮโดรเจนแล้วเห็นไหม พอเราเริ่ม จัดการ Oxygen ได้เยอะขึ้นเนี่ยไฮโดรเจน ก็จะเป็นปัญหาถัดมา ฉะนั้นผมมองว่าเราควรเอามาเข้าเครื่องนี้เพื่อลดอุณหภูมิในนี้ซะเลย เป็นแผนการในอนาคตของเรา ปล่อยไปก่อน ตอนนี้ที่ด่วนมากจริงๆเนี่ย ไฟฟ้าของเราเนี่ยน่าจะอยู่ได้สักระยะ เดี๋ยวเราจะต้องเข้ามา เคลียร์น้ำมันตรงนี้ เราจะต้องเข้าถึงแหล่งน้ำมันตรงนี้ให้ได้ เนี่ยแหล่งน้ำมันพวกเนี้ย เพื่อที่เราจะได้อยู่ได้อีกสักระยะหนึ่ง ตอนนี้เริ่มมีคนไอดอลละ เริ่มมีคนว่าง อย่าปล่อยเขาว่างงานโดยเด็ดขาด การว่างงานคือสิ่งต้องห้ามที่นี่ ทุกคนห้ามว่างงาน ทุกคนจะต้องทำงานตลอดเวลา คนไหนไม่มีสเต็งใส่ให้หมดอ่ะ ทำไมมัน suffocating อ่ะ เหมือนมันสูบอากาศไม่ทัน แบบงงๆโอเคปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์เริ่ม เริ่มลดลงมาหน่อย เราเอา empty bat ใส่แค่ empty bat ใช่ไหม เอ่อ แล้วเราก็จำกัดไว้สัก ห้าสิบแบตไหม ว่าตอนนี้คือปัญหาคือแบตอ่ะมันไม่พอดิ มันไม่พอกระจายไปทุกเครื่องชาร์จ ดูเหมือนตอนนี้เรามี duplicant ยี่สิบ คนกำลังจะ ยี่สิบเอ็ด คนในไม่ช้าด้วย ผมว่าเราควรจะต้องจัดการกับออกซิเจนให้ให้จริงจังกว่านี้ แล้วก็เดี๋ยวใส่ automation ด้วยผมรู้สึกว่ามันมันเยอะเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวความหนาแน่นมันจะไม่ได้ เราจะตั้งให้มันตรวจจับคาร์บอนไดออกไซด์ครับ ถ้าเจอคาร์บอนไดออกไซด์ก็ก็ค่อยทำงาน ตรงนี้นี่ ถ้าเจอคาร์บอนไดออกไซด์ให้ทำงานโอเคครับ เติมน้ำเข้าไปในระบบจัดการคาร์บอนไดออกไซด์ของเราซะหน่อย ให้มั่นใจว่าเราจะมีน้ำคอยรีไซเคิลตลอดเวลา โอเค เรียบร้อย ทีนี้เราก็จะจัดการคาร์บอนไดออกไซด์แบบดูเดือด โอเค ทีนี้เราได้ชุด Atmo มาแล้ว นี่แหละคือสิ่งที่ผมตามหาถัดไปเนี่ยก็จะเป็นเทคโนโลยีรังสี เพื่อทำ steam turbine เราจะต้องใช้ความร้อนเนี่ยผลิตผลิตผลิตไฟฟ้าให้ได้โดยเร็วที่สุด โอเคครับ เพราะฉะนั้นถัดมาเนี่ยเราก็จะเป็นชุด Atmo ชุด Atmo ชุด Atmo เราไปทำตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกันโอเคครับ เดี๋ยวเราลงมาขุดเหล็กตรงนี้ ก็สำหรับคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราพักกันไว้ที่ตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันที่คลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ